สวัสดีครับผมร้อยตำรวจเอกพิชพงศ์ โสมกุลนะครับชื่อเล่นชื่อไอครับ เหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดไม่คาดฝันที่มันจะเกิดขึ้นอย่างเงี้ย มันก็เป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนใจเราอะไรเงี้ย พี่เชื่อว่าแบบคนที่เข้ารับราชการแล้วเนี่ยครอบครัวก็ต้องมีความภาคภูมิใจอยู่แล้วเราชอบทำงานแบบไหนเราก็ทำทำอะไรแล้วมีความสุขเราก็ทำเงี้ย ครับสวัสดีครับผมร้อยตำรวจเอกพิชพงศ์ โสมกุลนะครับชื่อเล่นชื่อไอครับเป็นตำแหน่งรองสารวัตรฝ่ายอำนวยการกองบินตำรวจครับ เป็นคนกรุงเทพครับก็พี่จบปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับคณะศิลปกรรมศาสตร์ครับแล้วก็ต่อปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยกำลังศึกษาปริญญาเอกอยู่ที่มหาวิทยาลัยรังสิตแล้วก็กำลังศึกษาปริญญาโทอีกใบหนึ่งนะครับที่โรงเรียนเสนาธิการทหารบกครับ ก็ด้วยความที่ครอบครัวเรารับราชการมาอยู่แล้วนะครับก็ มันเป็นความภาคภูมิใจอ่ะพี่ว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่ เข้ามารับราชการนะครับเขาก็จะ มีความภาคภูมิใจอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นยศตำแหน่งไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พี่เชื่อว่าแบบคนที่เข้ารับราชการแล้วเนี่ยครอบครัวก็ต้องมีความภาคภูมิใจอยู่แล้วนะครับเพราะว่าถือว่าได้รับใช้ประเทศชาติได้รับใช้พี่น้องประชาชนแบบนี้ครับ จริงๆไม่อยากคิดเลยเนาะว่าเราประสบความสำเร็จหรือเปล่าอันนี้มันเหมือนต้องเป็นให้คนอื่นมาตอบมากกว่าเนาะเพราะว่าพี่เองพี่ก็รู้สึกว่าเราทำเต็มที่เราชอบเรียนเราก็เรียนเราชอบทำงานแบบไหนเราก็ทำทำอะไรแล้วมีความสุขเราก็ทำเนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องของการประสบความสำเร็จเนี่ยมันเหมือนต้องให้คนคนอื่นตัดสินเรามากกว่าแต่เราก็รู้สึกว่าเราทำเต็มที่แล้วอย่างเงี้ยครับจริงๆเหตุการณ์ที่เพิ่งเพิ่งเพิ่งผ่านไปไม่นานนี้ก็ ก็เป็นแต่จริงๆมันเป็นเหตุการณ์สะเทือนใจมากกว่านะครับเพราะว่า เอ่อเหตุการณ์ถ้าน้องๆติดตามข่าวเนี่ยก็จะเห็นเหตุการณ์เครื่องบินตกของกองบินตำรวจ นะครับเหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์สะเทือนใจแล้วมันฝังใจเรามากกว่าเพราะว่า เอ่อเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านที่ไปปฏิบัติภารกิจเนี่ย เป็นเจ้าหน้าที่ที่คุ้นเคยกับเราตลอด นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ๆนักบิน น้องวิศวกรอากาศยานน้องช่างอากาศยานเนี่ย คือเป็น เป็นกลุ่มคนที่เราทำงานร่วมกันตลอดเจอกันตลอดเนี่ยนะครับ แล้วก็จริงๆเอ่อพี่จริงๆคำสั่งนี้ก็จะต้องไปราชการในช่วงต่อจากช่วงที่เขาเทสภารกิจนี้อย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าก็ ก็มาเกิดเหตุซะก่อนอันนี้มันก็เป็นเหมือนเหตุการณ์ที่ฝังใจเรา อันนี้ก็แบบเอออยากแสดงความเสียใจไปกับทางครอบครัวแล้วก็ทางผู้ร่วมงานไปด้วยนะครับว่าเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดไม่คาดฝันที่มันจะเกิดขึ้นอย่างเงี้ย มันก็เป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนใจเราอะไรเงี้ยพอพี่เองก็ พอรับรู้ข่าวตั้งแต่เช้าเนี่ยเราก็ กังวล แล้วก็ นอนไม่หลับเลยอะเนาะพอรู้มามัน มันคิดมากไปหมดอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนใจเราจนในตั้งแต่รับราชการมาเนาะก็จะเป็นเหตุการณ์นี้ที่คิดว่ามันสะเทือนใจเรามากที่สุดไม่อยากให้เกิดแล้วนะครับไม่ไม่อยากให้มีเลยแล้วก็ไม่เคยคิดเลยว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นครับ ถ้าสมมติว่าใครที่สนใจอยากจะรับราชการนะครับจริงๆแล้วงานทุกงานเนี่ยมันก็มี มีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะครับอย่างตำรวจเองก็มีหลายหน้างานไม่ว่าจะเป็นการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมหรือว่าเป็นงานธุรการหรืออะไรเงี้ยนะครับ เอ่ออยากให้ทุกคนเนี่ยศึกษาให้ดีก่อนว่าเราอ่ะชอบในส่วนไหนนะครับแล้วสิ่งที่เราจะเข้ามาเนี่ยมันตรงกับสิ่งที่เราชอบหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ศึกษาก่อนว่า เอ่องานที่เราจะเข้ามามันเป็นงานลักษณะไหนยังไงนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับน้องๆบางคนที่อยากจะสอบเข้ามานะครับมารับราชการใน สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับก็เป็นกำลังใจให้ให้ทำอย่างเต็มที่ละกันในการที่เราจะ ตั้งใจเข้ามารับราชการครับ คติเหรอจริงๆเป็นคนไม่ค่อยมีคติเลยนะรู้สึกว่า ก็ทำทุกวันให้มันออกมาดีนะครับในสิ่งที่เราได้รับมานะครับ รู้สึกว่าเออทำในสิ่งที่เรามอบได้รับมอบหมายมาได้อย่างเต็มที่อย่างเงี้ย พี่ก็รู้สึกว่าเออเราก็ทำไปในแต่ละวันอย่างเงี้ยไม่ได้มีคติว่าต้องเป็นยังไงต้องมีแพทเทิร์นแบบไหนอย่างเงี้ยครับ